ขอลมสัก
อ่ะครับ
ขอลมเออ
แต่ว่าเรามา
เป่าลมให้แม่หน่อยน้องบอสลูกบอสน้องบอสปล่อยลมเป่าลมให้แม่หน่อย
อ่ะแม่เรียกเรียกลมสิแม่ เออ เออ
ช่วยไหมอ่ะ
เอาข้างนู้นเป่าลมให้แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่กระดิกเลยแม่
แม่ปะ
อ่ะชมจ๋าฮอตไม่ส่างเลยคะลูกสาวกับแม่ใครฮอตกว่านะคะตอนนี้
อ๋อตอนนี้ต้องถอยให้
เออ
เออ
ลูก ค่ะ
ลูกเขาเป็นดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วนะตอนนี้
ดาหนึ่งเมืองไทยแล้วตอนเนี้ย
ขนาดนั้น
โอ
เออ
เลย
อันดับหนึ่ง
จริ
้
แล้วตอนเนี้ย
ง
engagement ดีสุดๆ
ดีสุดๆจริง
ค่ะแม่ถอยให้ค่ะ
โอ้
เป็นไงบ้างกับพัฒนาการของอาบิเกลที่ทุกคนทั้งประเทศแบบชื่นชมรักในความเป็นอาบิเกลอะไรเงี้ย
แม่เหนื่อย
มันเร็วไปอ่ะ
แม่ถอนหายใจเอาโอ
อ่า
อืมมันเร็วไปเรารู้สึกว่า
เค
เฮ้ยทำไมโตเร็วจังเลยสองขวบกว่าแล้วเลยเออแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายที่แบบ
เออเออ
ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะเออ
อ๋อ ในความรู้สึกพี่ชมบอกที่ที่ที่บอกว่ามันเร็วคือจุดจุดตรงที่
ก็คือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านงานยากมาแล้วเนาะเออเราผ่านแบบเลี้ยงเด็กผู้ชายฝาแฝดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าตั้งแต่อย่างตอนพี่สายวิภาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเบบีเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ละคืนกว่ามันจะผ่านไปอ่ะสามเดือนแรกมันคือแบบ เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีวะอะไรเงี้ยเพราะคนก็จะบอกว่าเด็กสามเดือนแรกมันจะง่ายเอ้ยมันจะยากแล้วก็จะค่อยๆง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบพอมาเป็นพี่เกลเนี่ยก็คือทุกอย่างมันผ่านไปแบบเพราะว่าเรารู้
ค่ะ
step
อ่า
รู้อะไรเงี้ยทุกอย่างแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันค่อนข้างเร็ว
อืม
เออ
พี่ชมกังวลไหมเรื่องความฮอตของเขาเวลาไปโรงเรียนน่ะจะจะทำให้เขาแบบว่าเอ้ยมีปัญหาไหมหรือว่าอะไรไหม
โอ้
จริงๆไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่าเออ อืมเวลาอยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติอ่าทั้ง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 อย่างตอนพี่สายพี่พาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเป็นเป็นเด็กปกติที่โรงเรียนเขาก็ treat เด็กทุกๆคนเท่าๆกันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเออแล้วก็
อ่า
ถ้ายิ่งถ้าโรงเรียนอินเตอร์ก็ไม่ได้มีใครสนใจว่าว่าใครเป็นใครใช
แล้วก่อนก่อนก่อนที่เจเกลจะเข้าโรงเรียนเรา
่
เตรียมความ
ได้ได้เตรียมความพร้อมยังไงกับให้น้องบ้างบอกยังไงกับกับเกล
จริงๆอ่ะ ตอนพี่สายวิภาสองขวบอ่ะไปไป preschool แล้วไป pre-nursery แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยแม่ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะทำไมพี่
<laughs> ก็หนึ่งคือขี้เกียจรับส่งสองที่นะคะแล้วก็สองก็รู้สึกว่า
อ่า
เออเรา เราผ่านมาแล้วเราก็รู้ว่า
ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออมันมันต้องต้องอะไรประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาการเร็วคือตอนแรกก่อนของพี่สายวิภาที่แบบส่งไปก็เพราะว่าก็อยากให้เรียนรู้เรื่องการเข้าสังคมแล้วเราก็เหมือนเป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโรงเรียนจะมีอะไรที่ สามารถให้ได้มากกว่าที่พ่อแม่ให้ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกเรื่องระเบียบวินัยเรื่องอะไรที่ มันฝึกได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งแต่ก็กับเกลก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอีกอีกปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้ไว้
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยให้ย้ายไปโรงเรียนเดียวกับพี่เลยปีหน้า
อ่า
ใช่จะได้ไม่ต้องสองที่เพราะว่า โรงเรียนพี่ถ้าเขารับนะปีหน้าถ้าเขารับก็คือสามขวบถึงจะเข้าได้
อ๋อ ค่ะ
โอเคก็คือเกลก็จะได้เข้าโรงเรียนตอนสามขวบไปเลย
ค่ะ สามขวบกว่าก็จะเป็นปีการศึกษาหน้า
กว่ากว่า อ่
ค่ะ
อย่างอย่างน้องนี่พอจะรับรู้ไหมครับว่าเขาเป็นที่สนใจของคุณมากอะไรเงี้ยพี่ชม
า
เออจริงๆชมว่าเด็กเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเขาแบบ
แค่ไหน
เขาเป็น star นะหรือว่าเขาเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่คือเขารู้ว่าเขาได้ความรัก
อ่า
อ่า
ชมว่าภาษาของเขาอะคือเขาเขารู้แค่นั้นเออว่าว่าแต่ว่าเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนนี้ดูเขาในโทรศัพท์หรือว่าแบบอะไรเงี้ยเออเขาเขาเขายังไม่รู้แต่ว่าเขารู้ว่าเวลาเขาไปทำงานกับแม่
ค่ะ อืม
เอ่อทีมงานหรือว่าเพื่อนฝูงทุกคนของแม่ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันทุกคนรักเขาอะไรเงี้ยแบบว่าให้ความรักเขาอะอืมค่ะ
อ่า ค่ะ มันก็เป็น อยากเก็บตรงนี้ไว้อีกนะ
ใช่มันมันโตเร็วอะ
นี่ถ้าถ้าเจเจเขาเข้าโรงเรียนพี่จะไม่ร้องเลยเหรอ
เออไม่แน่ใจว่าตัวเองจะร้องหรือเปล่าแต่ว่า
อืมอืม
คิดว่าเจ๊อะ ไม่ร้องมั้ง
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาไปส่งพี่ที่โรงเรียนอะเขา
ค่ะ
อ่า
ก็จะแบบเหมือนวิ่งตาม
อื
อืม
เออเขาจะอยากแบบเขา
ม
อยากไปไปกับพี่
อยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนแบบอยากสะพายกระเป๋าอยากไปแล้วก็ เวลาไปส่งพี่ก็คือเริ่มให้เล่นในสนามในแบบอะไรเงี้ยที่โรงเรียนแต่เขา
ค่ะ
ยังไม่รู้นะว่าเขารับเราหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่า
เอา
แต่ว่าก็ ก็ให้แบบว่าให้คุ้นชินเอาไว้
เออไปสัก
อย่างพี่สองพี่สองคนพี่สายกับพี่ฟ้าสายฟ้าพายุมีห่วงห่วงน้องมั้งไหมฮะว่าเป็นห่วงหรือว่า
ไปไป
เขาก็รักน้องนะคะ
อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็รักน้องเขาก็ห่วงน้องแต่ว่าก็ตีกันทุกวัน
อ่
เออ
ค่ะก็ตีก็ตามชว่าตามภาษาแหละเออ
า อืม
ถึงเวลารักก็รักแต่ว่าถึงเวลา
ตีก็ตี
เวลาตีเวลาหยุมหัวก็เต็มที่เหมือนกัน
ก็ก็อยู่หมู่เออ
แล้วแล้วแม่ห้ามยังไงอะแม่
ไม่ฮะเออไม่ไม่ฮะ
แม่คนกลางแม่ห้ามยังไงสามคนเลยนะแม่นะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์คือบางทีก็จะบอกว่าเออให้ให้ทนน้องหน่อยเดี๋ยวน้องก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยไอ้แบบว่าอดทนแต่ว่าบางทีก็จะต้องบอกน้องเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วชมก็
สักที เออ ค่ะ
อ่า
เริ่มสอนเขาแล้วว่า
ค่ะ
เธอไปทำอย่างนี้กับพี่มันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็พูดซ้ำๆไป
ไม่ได้นะ
เออ
อืม
อืม
แล้วเขามี reaction ตอบกลับมาไหมคะแต่ละครั้งที่
เจ๊เกลเจ๊
ที่เวลาสอนเนี่ยใช่ไหมก็วีนเพราะว่า
อืม อ๋อ
เจ๊เถียงเหรอแม่
เพราะว่าเขาเป็นดีว่าอยู่แล้วเขาก็จะต้องเขาก็จะต้อง
นี่
ก็จะต้องมีตอบโต้มีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เป็น ก็ไม่ใช่เด็กที่เรียกว่าจะว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นก็มีแบบมีฤทธิ์เหมือนกัน
อ่า มีเลย
โอเค
ใช่ก็ต้องเราก็ต้องพูดซ้ำๆอ่ะพูดบ่อยๆเออ
อ่า
อย่างการอย่างมีงานที่แบบเข้ามาหาน้องอะไรพี่ชุ่มกองยังไงกองงานยังไงเวลาแน่นอนตอนก็มีงานติดต่อไปเยอะแน่เลยสำหรับงานที่แบบอยากให้อาบิเกลไปร่วมงานด้วยหรือว่าให้พี่ชุมพาน้องไปด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาที่เรา manage ไหว
อืม
อ่าก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นไปได้ว่า manage ไหวแล้วสองก็คือว่าเอ่อ ผู้จ้างก็เข้าใจใน nature ของเด็ก
อ่า
นะว่าเด็กสองขวบข้อจำกัดเขาจะมีอะไรบ้างเขาจะทำอะไรได้บ้างคือถ้าคาดหวังว่าจะทำได้แบบเหมือนแม่อะไร
ทำอะไรได้บ้าง
อืม
อย่างเงี้ยหรือว่า
ก็น่าจะ
ก็ก็เออ
เออมันเป็นไปไม่ได้เออมันเป็นก็คือขอคนเข้าใจ
เออ
อ่าแล้วแต่ละครั้งถ้าถ้าเจ๊เกลโอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
say yes คนคนไปเยอะไหมครับแต่ละครั้ง
คนไปเยอะ
คนคนที่ต้อง
มันทีมงาน
เออ
ช่วยดูแลทีมงาน
คือจริงๆจะบอกว่าเอาเด็กไปงานอ่ะมันมันต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะ
อืม
หนึ่งคือมันต้องเป็นเวลาที่
เขาไม่ง่วง
เขาไม่ง่วงนอนอะไรเงี้ยเขาต้องกินอิ่มนอนหลับต้องจับเขานอนกลางวันมาแบบ
ไปครับ
สองสามชั่วโมงให้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยสถานที่คืออย่างอย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวนะคะเพราะมันมันร้อนมากผู้ใหญ่ยังหงุดหงิดเลยเด็กมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่ะเรื่องล่าสุด
อืม
เรื่องหงุดหงิดบ้างแม่
เอ๊ะดูดู
เรื่อง
เรื่องดุของ
ดู
ดุ
อ๋อค่ะ
พี่พากับพี่สาย
ค่ะ
อันนี้ก็มีประมีประเด็นขึ้นมาเออคุณแม่เห็นแล้วเนาะ
ค่ะ อ่าคนเดียวเอง
เออเออมีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
เออ มีอยู่คนเดียว
ค่ะค่ะ
อืม
เออ
วินแรง
อ๋อค่ะ
เราวินแรงจริงหรือเปล่า
แรงกว่านี้ค่ะอยู่บ้าน
โอ้
ค่ะ
แสดงว่าที่ยูบอกว่าแม่ชมดุคือเป็นเรื่อง
คือเรื่องจริง
ก็จริงแหละเพราะว่า มัน พูดดีๆสี่ห้าครั้งแล้วมันยังไม่ไม่มันก็ต้องชมว่าแต่ละสไตล์แหละค่ะแล้วแล้วแต่แล้วแต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติเราก็พูดกันดีๆค่ะค่ะแต่ว่ามันก็ตาม
ค่ะ
energy เด็กค่ะ
เออ
อืม
ซึ่ง
เรียกว่าเป็นมนุษย์แม่ของ
มนุษย์แม่ของแท้
ใช่
ใช่
อ่ะชุมจะขออนุญาตถามเรื่องงานของชุมบ้างทุกปีชุมจะต้องไปคาน
ค่ะ
เออปีนี้ยังไงฮะ
ปีนี้ก็ไปค่ะ
อ่า
ค่ะเดือนเนี่ยแหละค่ะไปกลางเดือนเนี่ยค่ะ
การงานนี้
ใช่ค่ะ
ธีมของปีนี้จะเป็นยังไงครับกับการเตรียมตัวไปคานสำหรับปีนี้
เอ่อปีนี้จะเป็นยังไงเหรอคะ สำหรับชมนะ
อืม
คนอื่นว่ายังไงไม่รู้แต่ชมว่า ปีนี้ถูกใจตัวเอง
อ่า
<laughs> ถูกใจตัวเองแต่คนอื่นไม่ไม่ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็คิดว่าก็น่าจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นบ้าง
อืม อืม
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมแม่ทุกปีไหม
ค่ะ
เออใช่ใช่
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมเหรอคะ จริงๆคือด้วยความที่ว่า มันผ่านมาเป็นสิบครั้งแล้วอะ
ค่ะ
อืม
เออ คือถ้าคูณ อย่างน้อยนะ ปีหนึ่งเฉลี่ยมันก็ต้องมีสามลุคใช่ไหมคะ คือมันก็ทำมาแบบ let's say ว่าสาม คำนวณง่ายๆก็ต้องมีไม่ต่ำกว่าสามสิบลุคอะไรเงี้ย คือถ้าจะคิดว่าต้องไม่ซ้ำไม่จำเจหรือว่าต้องไม่ใส่สีนั้นไม่ใส่แบบนี้ไม่ใส่ฟูฟูหรือว่าไม่อะไรเงี้ย คือชมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันทำมาหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็คือขอเอาเป็นอะไรที่มันตรงจริตเราตอนนี้แล้วมันรู้สึกว่าเวลานี้มันใช่สำหรับเราตอนนี้ เออเพราะว่ามันเป็น moment นี้ นาทีนี้อะไรเงี้ย อืม
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชม